สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับรายการโค้ชเล่าเรื่องนะคะ รายการที่จะหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับสวัสดีค่ะจูนค่ะ
ครับป๊อปครับ
วันนี้นะคะเราจะมาให้พี่ป๊อปเล่าเรื่องค่ะ มาแชร์เรื่องกันสักหน่อย วันนี้พี่ป๊อปมีเรื่องอะไรจะมาแชร์ให้พวกเราฟังคะ
ไม่รู้จะเริ่มต้นเทรดอย่างไรดี จับต้นชนปลายก็ไม่ถูกเสียเงินให้ตลาดก็เยอะ แต่การเทรดทองก็ยังไม่พัฒนาสักที เราจะเสียเงินให้ตลาดกันไปถึงไหน คอร์สนี้อาจทำให้คุณเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆ ในการเป็นเทรดเดอร์ในการเทรดทองได้ดีมากยิ่งขึ้น คอร์สเรียนนี้นะครับมีชื่อว่า Seven Go เป็นโปรเจกต์ใหม่จากทาง Uhas เลยนะครับที่เราตั้งใจทำคอร์สเรียนให้คุณสามารถเรียนรู้เรื่องการเทรดทองได้ภายใน เจ็ด วัน ซึ่งในคอร์สเรียนนะครับเราแบ่งออกเป็น เจ็ด chapter เลยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้และค่อยๆเข้าใจได้ในวันละ หนึ่ง chapter เท่านั้นเองครับ เพื่อให้ผู้เรียนรู้นะครับสามารถเทรดได้ภายในแค่เพียง เจ็ด วัน ลดความสูญเสียในการเทรด ลดเงินที่ต้องเสียให้กับตลาดครับ
ครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องเทรดเดอร์ที่ทุกคนต้องเคยพบเจอมานะครับนั่นก็คือความกลัวนั่นเองนะครับ
อ่า
ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าความกลัวฉบับเทรดเดอร์ครับ
ค่ะ
ต้องเกริ่นก่อนว่าความกลัวเนี่ยนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่หรือเทรดเดอร์มืออาชีพที่เข้าตลาดมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการทำความเข้าใจนะครับแล้วก็การจัดการกับความกลัวนี้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับว่าความกลัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับความกลัวนะครับ
อืม
เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสมองส่วนอะมิกดาลานะครับซึ่งเป็นส่วนที่รับรู้และตอบสนองต่อภัยคุกคามนะครับความกลัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเราจากภัยคุกคามนั้นๆนะครับ
อืม
แต่ในบริบทของการเทรดนะครับความกลัวอาจจะทำให้เราเลือกตัดสินใจที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของการเทรดของเราลดลงนั่นเองนะครับ
อ่าทุกคนนี่มีความกลัวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลากดออเดอร์เนี่ย
ใช่ ใช่ครับฉะนั้นแล้วนะครับความกลัวจึงเป็นอุปสรรคต่อการเทรดของเรานะครับ
อ่า
และเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องก้าวข้ามเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการเทรดของเรา
ค่ะ
ครับผมขอนิยามความกลัวในฉบับเทรดเดอร์ที่พบบ่อยๆเป็นสี่กอแล้วกันนะครับ
อ่ามีอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับกอแรกนะครับกลัวที่จะสูญเสียเงินนะครับหรือ fear of loss นั่นเองนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะที่เวลาเราเข้าตลาดมาแล้วเราก็จะรู้สึกแบบ ไม่กล้าเทรดกลัวจะเสียเงินทุนของเราไปนะครับ
อ่า
และความกลัวพวกนี้จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีนะครับเช่นการขายในตำแหน่งที่มีอยู่เร็วเกินไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งก็ทำให้เราสูญเสียที่เราจะสามารถทำกำไรได้สูงๆนะครับหรือเรียกว่าการขายหมูนั่นเองนะครับ
อืม อ่าทุกคนน่าจะเคยเจอกันมาแล้วนะคะการขายหมูนี้
ใช่ครับ ใช่ครับน้องจูนเคยขายหมูไหมครับ
บ่อยเลยค่ะ
พี่ก็เช่นกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ต่อไปนะครับกอที่สองนะครับกลัวที่จะพลาดโอกาสนะครับหรือ fear of missing out นะครับที่เรียกกันว่า โฟโม นั่นเองนะครับ
อืม
ครับการกลัวที่จะพลาดโอกาสการทำกำไรเนี่ยครับ คือเอ่อทำให้เราตัดสินใจเข้าซื้อหรือขายโดยไม่พิจารณาถึงสภาพตลาดที่แท้จริงนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าที่ทุกคนเข้าใจคือการกลัวการตกรถนะครับ
อ่าที่เราต้องรีบกดออเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางครั้งนะครับ การทำแบบนี้นะครับ ส่งผลให้เราซื้อในจุดแบบสูงกว่าปกติ ซื้อบนดอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าที่ทุกคนชอบติดดอยกันนะคะเพราะกลัวตกรถนี่เอง
และขาย ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ การกลัวข้อนี้เรียกว่า โฟโม นะครับ
อ่าค่ะ
ต่อไปนะครับ กอที่สาม กลัวที่จะผิดพลาดนะครับ หรือ fear of being wrong นะครับ
อืม
เกิดขึ้นประจำเมื่อเราโดน เอส แอล บ่อยๆนะครับ เราก็จะรู้สึกเสียเซลล์ ไม่มั่นใจ ผิดแผนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการกลัวข้อนี้ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจเทรดนะครับ ไม่กล้าเทรด ไม่เข้าตลาดเลยนะครับ การกลัวข้อนี้ทำให้เราพลาดโอกาสที่ดีได้นั่นเองนะครับ
อืม
กอที่สี่นะครับ กลัวความไม่แน่นอนครับ หรือ fear of the unknown นะครับ
ค่ะ
กลัวความไม่แน่นอนของตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น สินทรัพย์ต่างๆ ทองคำ คู่เงิน คริปโตนะครับ เป็นตลาดที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เฟดจะประกาศยังไง จะมีสงครามไหมนะครับ ซึ่งความกลัวพวกนี้นะครับ ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่เป็นตามแผนที่เราวางไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ สี่กอ
หนึ่งพี่ป๊อปมีกอไหนบ้างคะเนี่ย
นั่นสิครับ พี่ทั้งสี่ข้อเลยครับ
อ่า
<laughs>
<laughs> ใครใครเป็นใครเป็นกอข้อไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงมีความกลัวไปแล้วเนาะ มาพูดถึงการจัดการและแก้ไขความกลัวกันนะครับ
อืม
ขอแบ่งเป็นสี่กอเหมือนกันครับ
เป็นวิธีการแก้ไขใช่ไหมคะพี่ป๊อป
ใช่ครับ กอแรกนะครับ การเตรียมความรู้และการวางแผนครับ การศึกษาตลาดและการพัฒนากลยุทธ์การเทรดเป็นขั้นตอนแรกๆนะครับ ควรเป็นขั้นตอนแรกในการจัดการกับความกลัวนะครับซึ่งการที่เรามีแผนการที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
จะช่วย เอ่อ ลดความกังวลในการเทรดนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจของเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับ การควบคุมอารมณ์นะครับ การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สองที่เราควรรับมือกับความกลัวนะครับ
อืม
เอ่อ จากที่พูดไปเนาะ ไม่ว่าเราจะโดน เอส แอล
ค่ะ
พอร์ตแตก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้เรา อืม แบบว่าหงุดหงิดอะ แล้วก็
อ่ามีอารมณ์ใช่ไหมคะ
อยากเอาคืนใช่ครับ สิ่งพวกนี้จะทำให้เราเทรดไม่เป็นตามแผน แล้วก็เกิดการ overtrade มากขึ้น มากขึ้นนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเกิดความรู้สึกเหล่านี้นะครับ ควรถอยตัวออกจาก เอ่อ การเทรดก่อนนะครับ ไปฟังเพลงดูหนัง
ไปรีแลกซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ควรไปรีแลกซ์
เราจะได้ลืมลืมไปก่อนนะ
ใช่ครับ การฝึกสติและสมาธิเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สามารถช่วยให้เราควบคุมอารมณ์นะครับ แล้วก็ไม่ให้ความกลัวนั้นมาควบคุมจิตใจเรา
ค่ะ อ่าใช่แล้วเพราะเรามีสติค่ะ
ได้นั่นเองนะครับ ใช่ครับ กอที่สามนะครับ การตั้งระบบหรือการจัดการความเสี่ยงนะครับ เป็นการกำหนดขนาดของการลงทุนที่ยอมรับได้นะครับ หรือเราเรียกกันว่า stop loss นั่นเองนะครับ
อ่า stop loss ที่ใครๆก็ได้ยินกันมาบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
นักเทรดเดอร์นี่ต้องได้ยินกันตั้งแต่แรกๆตอนเป็นมือใหม่เลยใช่ไหมคะพี่ป๊อป
ใช่ครับ เอส แอล ให้ชัดเจนนะครับ เป็นเครื่องมือที่จะบริหารความเสี่ยงนะครับ แล้วก็อย่างมีระเบียบวินัยช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับการเทรดได้
อืม
มากเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเทรดเราด้วยนะครับ
ข้อต่อไปคืออะไรคะ
ข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ
อ่าข้อสุดท้ายแล้ว
กอที่สี่นะครับ การเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำไม่ตามแผน การ over lot การ overtrade นะครับ จนเกิดการสูญเสียเงินหรือว่าพอร์ตแตกครับ ซึ่งทุกความผิดพลาดนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เอามาเรียนรู้นะครับ การทำความเข้าใจว่าเราผิดตรงไหน
อืม
ทำไมเราถึงออกตรงนี้ เรา เอส แอล ได้ยังไงนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เราเอามาปรับใช้กับ เอ่อ กลยุทธ์ในการเทรดครั้งหน้าๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะเหมือนการสั่งสมประสบการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หาเหตุผลของข้อเสียว่าทำไมเราถึงพลาดตรงนี้
ใช่ครับ
และก็เก็บมาเป็นบทเรียน
ใช่ครับ
อ่า
และสรุปแล้วนะครับ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องความกลัวไปนะครับ
ค่ะ
มี สี่กอเนาะ สี่ความกลัว แล้วก็ สี่กอการแก้ไขและรับมือนะครับ ก็และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ความกลัวนะครับ ไม่ใช่ เอ่อ ขอใหม่ครับ และ เอาใหม่ สาม สี่ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากข้อความนี้ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถก้าวข้ามความกลัวนี้ แล้วก็จะเทรดได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ครับ ยังไงวันนี้ผมโค้ชป๊อปนะครับ แล้วก็โค้ชจูน
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ ตอนหน้าจะเป็น อะไรฝากไปติดตามกันนะครับ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด